ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในใจกลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง มีชนเผ่าเบดูอิน ที่เร่ร่อนอยู่กลางทะเลทรายนี้ หนึ่งในนั้นคือ ไอรีน หญิงสาวที่ได้รับการเลี้ยงดูมาจากยายตั้งแต่เด็ก ยายของไอรีนคือผู้หญิงที่แข็งแกร่ง นางเลี้ยงดูไอรีนให้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนี้ได้ ด้วยความรักและความเอาใจใส่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายได้จากไป ทิ้งไอรีนไว้คนเดียวพร้อมกับความลับอันยิ่งใหญ่ ก่อนที่ยายจะสิ้นลม นางได้เรียกไอรีนมานั่งข้างๆ และบอกสิ่งที่เก็บงำมาตลอดชีวิต ไอรีน เจ้ามีพลังวิเศษ น้ำตาของเจ้า สามารถชุบชีวิตต้นไม้ที่แห้งแล้งให้ฟื้นคืนชีวิตได้ ยายพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง จงเดินทางไปยังดินแดนต่างๆในทะเลทราย เพื่อชุบฟื้นคืนชีวิตให้กับต้นไม้ทุกต้น สร้างแหล่งน้ำโอเอซิสให้กับชนเผ่าต่างๆที่เร่ร่อนอยู่ในดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ ไอรีนรับคำสั่งของยายด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง แต่เธอก็ตั้งใจที่จะทำตามคำสั่งนี้ เพื่อเป็นการเคารพและสำนึกในบุญคุณของยาย ไอรีนเก็บข้าวของจำเป็นลงในกระเป๋าผ้าเล็กๆที่ยายเคยเย็บให้ เธอมองดูเต็นท์ที่เธอเคยอาศัยอยู่กับยาย และความทรงจำต่างๆที่เคยมีร่วมกันก็หวนกลับมา ยายจ๋า ข้าจะทำตามคำสั่งของยาย ไอรีนพูดเบาๆกับสายลมที่พัดผ่าน ราวกับยายยังคงอยู่ที่นั่น ข้าจะชุบชีวิตต้นไม้ และสร้างโอเอซิสให้กับชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทรายนี้ ไอรินออกเดินทางด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ท่ามกลางแดดร้อนที่แผดเผา และทรายที่พัดฟุ้ง วันหนึ่ง ขณะที่ไอรินเดินผ่านทะเลทราย เธอได้พบกับดินแดนที่แห้งแล้ง และต้นไม้ที่ยืนต้นตายเหี่ยวแห้งไปหมด เธอตัดสินใจหยุดพัก และใช้พลังวิเศษของเธอ เพื่อชุบชีวิตต้นไม้เหล่านั้น ไอรีนยืนนิ่งอยู่หน้าต้นไม้ที่ตายแล้ว และหลั่งน้ำตาออกมา ยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าที่มีหยดน้ำเกาะอยู่ ก่อนนำมือไปลูบลำต้นที่เหี่ยวแห้ง เมื่อเธอสัมผัสต้นไม้ มันก็เริ่มฟื้นคืนชีวิต ใบไม้เริ่มเขียวสด และลำต้นกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง มันช่างมหัศจรรย์จริงๆ ไอรีนพูดกับตัวเองด้วยความซาบซึ้ง ข้าจะต้องทำแบบนี้กับทุกๆต้นไม้ที่ข้าเจอ ในระหว่างการเดินทาง ไอรินได้พบกับชนเผ่าเล็กๆที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก พวกเขาไม่มีอาหารและน้ำดื่ม ต้นไม้รอบๆหมู่บ้านก็แห้งแล้งไปหมด ไอรินตัดสินใจช่วยเหลือชนเผ่านี้โดยการชุบชีวิตต้นไม้รอบๆหมู่บ้าน เธอเดินไปรอบๆและสัมผัสต้นไม้แต่ละต้นให้ฟื้นคืนชีวิตใหม่ ขอบคุณเจ้ามาก ไอรีน หัวหน้าชนเผ่ากล่าวด้วยความซาบซึ้ง เจ้าช่วยชีวิตพวกเราจริงๆ ข้ายินดีที่ได้ช่วยเหลือพวกท่าน ไอรีนได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชนเผ่านี้ พวกเขาให้อาหารและน้ำแก่เธอ และช่วยเหลือเธอในการเดินทางต่อไป ข้าขอให้เจ้าปลอดภัยในการเดินทาง หัวหน้าชนเผ่ากล่าวเมื่อไอรีนพร้อมจะออกเดินทางต่อ ขอบคุณท่านมาก ไอรีนตอบพร้อมกับรอยยิ้ม ทุกๆการเดินทางของเธอ เธอได้พบกับชนเผ่าต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือ และเธอก็ไม่เคยลังเลที่จะใช้พลังวิเศษของเธอในการช่วยเหลือพวกเขา ข้าจะไม่หยุด จนกว่าข้าจะได้ชุบชีวิตต้นไม้ทุกต้นในทะเลทรายนี้ ไอรีนพูดด้วยความตั้งใจ หลายเดือนผ่านไป ขณะที่ไอรีนยังคงเดินทางในทะเลทรายเพื่อชุบชีวิตต้นไม้ และสร้างโอเอซิสให้กับชนเผ่าต่างๆ ความสามารถวิเศษของเธอก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่ชนเผ่าเบดูอิน วันหนึ่ง ขณะที่ไอรีนกำลังพักผ่อนใต้ร่มเงาของต้นไม้ที่เธอเพิ่งฟื้นคืนชีวิต เสียงฝีเท้าของอูฐก็ดังขึ้น เธอเงยหน้าขึ้นและพบกับกลุ่มคนที่สวมชุดเบดูอินและมีอาวุธครบมือ เจ้าคือไอรีนใช่หรือไม่ ชายคนหนึ่งถามเสียงเข้ม ใช่ ข้าเอง ไอรีนตอบอย่างไม่เกรงกลัว พวกเจ้าเป็นใคร ข้าคือซาดีน หัวหน้าชนเผ่าแห่งนี้ ชายคนนั้นกล่าวพร้อมกับก้าวเข้ามาใกล้ ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีพลังวิเศษในการชุบชีวิตต้นไม้และสร้างโอเอซิส ข้าต้องการให้เจ้าทำแบบนั้นให้กับชนเผ่าของข้าเดี๋ยวนี้ ข้าช่วยพวกเจ้าได้ แต่ข้าต้องการทำด้วยความเต็มใจไม่ใช่ถูกบังคับ ไอรินตอบ ซาดินยิ้มอย่างเยือกเย็น ข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีทางเลือก ข้าต้องการน้ำเพื่อขายและสร้างรายได้ให้กับชนเผ่าของข้า และเจ้าจะต้องทำตามคำสั่งของข้าเท่านั้น ซาดีนสั่งให้ลูกน้องของเขาจับตัวไอรีน พวกเขาล่ามโซ่ข้อมือของเธอ และนำเธอกลับไปยังแคมป์ของชนเผ่า ซาดีนสั่งให้ไอรีนชุบชีวิตต้นไม้และสร้างโอเอซิสทันที ทำไมเจ้าต้องทำแบบนี้ ไอรีนถามขณะที่ถูกล่ามอยู่ ข้าต้องการช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ เจ้าไม่เข้าใจ ซาดีนตอบด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น น้ำคือชีวิตในทะเลทรายนี้ และข้าต้องการน้ำเพื่อควบคุมทุกสิ่ง ทุกคนจะต้องมาซื้อน้ำจากข้า และข้าจะกลายเป็นผู้มีอำนาจที่สุด ไอรีนพยายามขัดขืน แต่เธอก็ถูกบังคับให้ใช้น้ำตาของเธอในการชุบชีวิตต้นไม้และสร้างโอเอซิส ซาดีนและลูกน้องของเขาทารุณเธออย่างไม่ปราณี เพื่อให้เธอร้องไห้และมีน้ำตาออกมา ข้าไม่ต้องการทำแบบนี้ ไอรีนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ข้าต้องการช่วยเหลือคน ไม่ใช่ทำร้ายพวกเขา ในช่วงเวลาที่ไอรีนถูกทารุณกรรม คาริม ลูกน้องคนหนึ่งของซาดีน ผู้ซึ่งเห็นความทุกข์ทรมานของเธอ เริ่มรู้สึกสงสาร และไม่สามารถทนเห็นเธอถูกทารุณกรรมได้ ซาดีน ข้าคิดว่าเราน่าจะให้ไอรีนพักบ้าง เธอเหนื่อยมากแล้ว คาริมกล่าวขึ้น ไม่ ข้าไม่ต้องการให้นางพัก ข้าต้องการน้ำมากขึ้น ซาดีนตอบอย่างดุดัน คาริมไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มหาทางช่วยเหลือไอรีนอย่างลับๆ ทุกคืนเขาจะแอบนำอาหารและน้ำมาให้เธอ และคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด ข้าจะช่วยเจ้าออกไปจากที่นี่ คาริมกระซิบไอรีนในคืนหนึ่ง ขอบใจเจ้ามาก แต่เราจะทำได้ยังไง ไอรีนถามด้วยความหวัง ข้ามีแผน เราจะหนีไปทางทิศเหนือ ข้ามีแม่และน้องชายที่อยู่ที่นั่น พวกเขาจะช่วยเราได้ คาริมตอบ ในคืนที่เงียบสงบและมีแสงจันทร์ส่องสว่าง ขณะที่ทุกคนพากันหลับไหล คาริมก็พาไอรีนหนีออกจากแคมป์ของซาดีนได้สำเร็จ พวกเขาเดินทางผ่านทะเลทรายที่แห้งแล้ง ท่ามกลางเปลวแดดร้อนระอุ มีเพียงอาหาร เช่นอินทผลัมแห้งประทังชีวิต เราจะรอดพ้นจากการไล่ล่าของซาดีนไหม ไอรีนถามด้วยความกังวล ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเจ้าอีก เราต้องไปถึงบ้านของข้าให้ได้ คาริมปลอบใจหญิงสาว ทั้งสองเดินทางด้วยความยากลำบาก แต่ด้วยความช่วยเหลือจากน้ำตาของไอรีน พวกเขาก็สามารถสร้างโอเอซิสชั่วคราวเพื่อประทังชีวิตได้ จนกระทั่งถึงบ้านของคาริมที่อยู่ห่างไกลออกไปอีกฟากของทะเลทราย ขอบคุณเจ้ามาก คาริม ข้ารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับเจ้า ไอรีนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าจะปกป้องเจ้าเอง คาริมตอบพร้อมกับจับมือของไอรีน เมื่อไอรีนและคาริมเดินทางถึงบ้านของเขาอย่างปลอดภัย ได้พบเจอกับแม่และน้องชายของคาริม ที่ช่วยดูแลไอรีนอย่างดี แต่ความสงบสุขนั้นไม่ได้อยู่ยาวนาน ซาดีนได้ส่งคนออกตามหาตัวไอรีนและคาริม จนในที่สุดพวกเขาก็พบร่องรอยที่นำมาถึงบ้านของคาริม ในคืนที่มืดครึ้ม ไอรีนตื่นขึ้นมาจากเสียงเคาะประตูเบาๆ เธอเห็นน้องชายของคาริมยืนอยู่ที่หน้าประตูด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พี่คาริม พวกเขามาแล้ว คนของซาดีนกำลังตามหาพี่ น้องชายของคาริมกระซิบอย่างร้อนใจ ขอบใจเจ้ามาก ข้าต้องรีบไปแล้ว คาริมหันไปเอ่ยกับไอรีน เราต้องหนีเดี๋ยวนี้ พวกเขาใกล้จะมาถึงแล้ว ทั้งสองรีบเก็บข้าวของจำเป็นและออกจากบ้านอย่างเงียบๆ แม่ของคาริมได้มอบอาหารและน้ำให้พวกเขาเพิ่มเติมก่อนออกเดินทาง ขอให้พวกเจ้าเดินทางปลอดภัย แม่ของคาริมกล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ขอบคุณท่านแม่ ข้าจะกลับมาหาท่านใหม่ คาริมตอบพร้อมกับกอดลาแม่ของเขา ขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านทะเลทราย เสียงฝีเท้าของม้าดังขึ้นจากระยะไกล คาริมและไอรินรีบวิ่งหลบเข้าไปในเงาของก้อนหินใหญ่ พวกเขามาแล้ว เราต้องหนีไปทางทิศตะวันตก คาริมกระซิบ ไอรินพยักหน้าตอบ พร้อมกับจับมือคารินแน่น ทั้งสองวิ่งไปท่ามกลางทะเลทรายที่มืดมิด พวกเขาได้ยินเสียงของคนของซาดีนใกล้เข้ามา แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ พวกเขาพบกับโอเอซิสเล็กๆ ที่อยู่ห่างไกลจากทางเดินหลัก และตัดสินใจหลบซ่อนตัวที่นั่น คาริมใช้พุ่มไม้และต้นไม้ที่ไอรีนฟื้นคืนชีวิตให้ เพื่อสร้างที่กำบัง เราต้องหลบอยู่ที่นี่จนกว่าพวกมันจะผ่านไป คาริมกล่าว ข้าจะช่วยเจ้าเอง ไอรีนตอบ และใช้น้ำตาของเธอในการชุบชีวิตต้นไม้ให้มากขึ้น เพื่อสร้างที่กำบังเพิ่มเติม เสียงฝีเท้าของม้า และเสียงพูดคุยของคนของซาดีนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พวกเจ้าหามันเจอไหม เสียงของซาดีนดังขึ้นอย่างดุดัน ยังไม่เจอขอรับ มืดแบบนี้มันคงหนีไปไหนไม่ได้ไกล หนึ่งในคนของซาดีนตอบ ไม่นานหลังจากนั้น คนของซาดีนก็พบร่องรอยที่พวกเขาทิ้งไว้ ทำให้พวกนั้นเริ่มเข้ามาใกล้โอเอซิสที่พวกเขาหลบอยู่ คาริมตัดสินใจทำในสิ่งที่กล้าหาญเพื่อปกป้องไอรีน ข้าจะออกไปล่อพวกมัน เจ้าอยู่ที่นี่ คาริมกระซิบ ไม่ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าเสี่ยง ข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นอันตรายเพราะข้า ไอรีนตอบด้วยน้ำตาคลอ ข้าไม่มีทางเลือก ถ้าเราทั้งสองถูกจับ เราจะไม่มีทางรอด คาริมกล่าวพร้อมกับยิ้มอ่อน ข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำให้ทะเลทรายนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คาริมออกไปล่อคนของซาดีน วิ่งไปทางทิศตรงข้ามอย่างรวดเร็ว คนของซาดีนตามเขาไปในทันที ไอรีนจึงมีโอกาสที่จะหนีไปอีกครั้ง ขอให้เจ้าปลอดภัย คาริม ไอรีนกระซิบกับตัวเอง ไอรีนหนีต่อไปในทะเลทรายที่มืดมิด เธอวิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งมาพบกับสวนร้างแห่งหนึ่ง เธอตัดสินใจใช้พลังวิเศษของเธอในการชุบชีวิตสวนนี้ ด้วยความหวังว่าจะสามารถซ่อนตัวและหาทางต่อไปได้ เมื่อน้ำตาของเธอไหลลงมา ต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง สวนที่เคยร้างกลับมามีชีวิตชีวา ทำให้ไอรีนรู้สึกว่าความพยายามของเธอไม่สูญเปล่า คารีมวิ่งออกไปท่ามกลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่ โดยที่คนของซาดีนไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด เขารู้ว่าต้องล่อให้พวกมันไปไกลจากไอรีนเพื่อให้เธอมีโอกาสหนีไปได้ คารีมวิ่งไปยังทิศตะวันออก หยุด ข้าบอกให้หยุด เสียงคนของซาดีนตะโกนขึ้น แต่คารีมไม่ยอมแพ้ เขาวิ่งต่อไปจนกระทั่งเริ่มรู้สึกหมดแรง ข้าจะต้องรอด ข้าต้องกลับไปหาไอรีน คาริมกระซิบกับตัวเอง ในขณะที่หอบหายใจอย่างหนัก ในขณะที่คารีมพยายามหาทางหลบหนี เขาเห็นหุบเขาหินที่สามารถใช้เป็นที่กำบังได้ เขาวิ่งไปที่หุบเขานั้นและหลบซ่อนตัวอยู่ในเงาของหินใหญ่ ขณะที่คาริมพักหายใจในหุบเขาหิน เขาได้ยินเสียงกระทืบเท้าของคนของซาดีนที่ใกล้เข้ามา เขาจึงตัดสินใจวิ่งต่อไปทางทิศที่ไอรีนได้หลบหนีไปก่อนหน้า เมื่อคาริมสามารถหลบหนีออกจากหุบเขาหินได้ เขารีบวิ่งไปทางทิศตะวันตกตามรอยเท้าของไอรีน เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเดินทาง ผ่านทะเลทรายที่กว้างใหญ่ จนในที่สุด เขาเห็นสวนที่มีต้นไม้เขียวชอุ่มไปหมด เขารู้ได้ในทันทีว่า ไอรีนต้องอยู่ที่นี่ คารีมวิ่งเข้าไปในสวน และเห็นไอรีนอยู่ที่นั่นจริงๆ ไอรีน ข้าอยู่นี่ คารีมตะโกน ไอรีนหันมองหน้าและเห็นคารีมจึงวิ่งเข้ามาหาเธอ เธอรู้สึกดีใจและวิ่งเข้าไปหาคารีมทั้งน้ำตา คารีม ข้าเป็นห่วงเจ้ามาก ข้ากลัวว่าจะไม่เจอเจ้าอีกแล้ว ไอรีมกล่าวพร้อมกับกอดคารีมแน่น ข้ารู้ว่าเราต้องได้พบกันอีก คารีมตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ในขณะที่ทั้งสองกำลังพักผ่อนและชมสวนที่กลับมามีชีวิต ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็คือ เจ้าผู้ครองแว่นแคว้นที่เดินทางมานอกเมืองเพื่อล่าสัตว์ แต่ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นสวนที่เคยร้างของตนเต็มไปด้วยต้นไม้ดูร่มรื่น เมื่อพบเจอไอรีนกับคารีมจึงเอ่ยถามความจริง จนได้รู้ว่าไอรีนคือผู้ที่ชุบฟื้นชีวิตให้สวนแห่งนี้ เจ้าคือผู้ที่ชุบชีวิตสวนนี้หรือ เจ้าผู้ครองแว่นแคว้นเอ่ยถาม ใช่ ข้าเอง ไอรีนตอบอย่างไม่เกรงกลัว ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ถ้าเช่นนั้น ข้าอยากจะขอร้องเจ้าให้ช่วยชาวเมืองของข้าได้หรือไม่ เจ้าผู้ครองแว่นแคว้นเล่าให้ไอรีนฟังถึงความแห้งแล้งที่ต้องประสบมาหลายปี ทำให้ชาวเมืองอดอยากปากแห้ง ขาดแคลนน้ำดื่มและอาหารมาประทังชีวิต ข้าจะทำทุกอย่างที่ข้าทำได้เพื่อช่วยเหลือผู้คน ไอรีนกล่าวด้วยความตั้งใจ แต่ข้ามีข้อแลกเปลี่ยน หญิงสาวกล่าวขึ้น พลางสบตากับเจ้าผู้ครองแว่นแคว้น เขาพยักหน้าให้ เธอจึงเอ่ยขึ้นว่า มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังตามหาตัวข้ากับคารีม ถ้าท่านช่วยข้าจากคนพวกนั้นได้ ข้าจะยอมช่วยในสิ่งที่ท่านขอ ได้ ข้ารับปากเจ้าอย่าห่วงไปเลย ไอรีน ช่วยให้ทั้งเมืองกลับคืนสู่ความชุ่มชื้นได้สำเร็จ ชาวเมืองไม่อดอยากเหมือนแต่ก่อน ทำให้เจ้าผู้ครองแว่นแคว้นพอใจมาก และเพื่อตอบแทนน้ำใจของไอรีน เขาจึงมอบเงินทองและบ้านหลังใหญ่โตให้กับทั้งสอง คาริมและไอรีนจึงได้สร้างชีวิตใหม่ที่มีความสุขและสงบสุขด้วยกัน พวกเขายังคงช่วยเหลือผู้คนและสร้างความเปลี่ยนแปลงในดินแดนทะเลทรายแห่งนี้สืบต่อไป